สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนรวมทางนะครับครับพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพี่น้องฝึกดีดพิณ เพลงสาวแหล่บ้านนานะครับ เข่งสายกันเลยครับผม A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่าสายเทิงสายสามมี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่าร่วมแล้วเป็นมีลามีครับ ครับเพลงสาวแหล่บ้านนาเป็นเพลงจากสปป.ลาวนะครับ มาดังในเมืองไทย อยู่ในช่อง TikTok YouTube ดังทะลุเลยครับ แล้วเอามานิยมใส่ในไล่แห่ครับ ผมก็เลยมาชวนพี่น้องฝึกครับ ซึ่งเป็นท่อนขึ้นหรือท่อน intro นะครับ มาเอากันเลยครับ สาวแหล่บ้านนาท่อนขึ้นนะครับ เอาไหมครับ ครับบ่ยาวครับ พี่น้องที่เคยได้ยินแล้วก็ เล่นบ่ยากครับ มา เอาตัวโน้ตกันเลยครับ สิแบ่งออก เป็น4วรรคนะครับวรรคที่แรก มีลาซอนลามีลาซอนลามีลาซอนลามี ลาซอนลาโดโดครับ มีลาซอนลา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 โดโด เอาไหมครับ มีก้อนครับมีสายหนึ่งเป้ามี ลาซอน ลามี ลาซอนลามี ลาซอนลามีสามเถื่อเถื่อที่สี่สิเป็นลาซอนลาโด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  มันสิเป็นแต้วแต้วนะครับดีดลากดลาดีดโด ครับ ครับขันเฮาเฮ็ดจังสี่บ่ทันถนัดก็เอาเป็นโดโดก็ได้ครับ เอาไหมครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นวรรคที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่สอง ครับ เอาไหมครับแถวหนึ่งกับแถวสองวรรคที่สองนะครับ มีมีซอนมีมีมีซอนมีเลมีซอนซอน มีมีซอนมีเลมีซอนซอนนะครับ แถวที่สองมีมีซอนมีเลมีโดโดต่อกันจะเป็น ครับ ก็มาซ้ำอีกครับซ้ำนี่หมายความว่าแถวที่สามกับแถวที่สี่ ก็เอาหนึ่งกับสองมานะครับ เข้ามาซ้ำอีกเทียหนึ่งเอาแถวหนึ่งบาทที่นี่ ครับ บ่งงเนาะครับเนาะ ขันเฮา เอาหนึ่งกับสองต่อกันเลยมันสิยาวโพดนะครับผมก็เลยแบ่งออกเป็น มีมีซอนมีเลมีซอนซอน เป็นแถวที่หนึ่งอันนี้แถวที่สองครับ บาทที่นี่ก็เอาหนึ่งกับสองอีกครับ ครับ บาทที่นี่ เป็นวรรคที่สาม วรรคที่สามนี่สิมีอยู่ว่า ครับ โด โดโดเรมีโดโดโดเรมีโดโดนี่เป็นวรรคที่สามครับ เฮาเอาวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามมาต่อกันครับบัดนี้ ครับ เฮาได้สามวรรคแล้วเนาะครับ บาดที่นี่ วรรคสี่เป็นวรรคสุดท้าย เฮายกขึ้นมาเล่นทั้งเทิงเลยครับบาดนี้ มันก็โน้ตตัวเดียวกับตัวนี้ครับตัวนี้เสียงแหลมตัวนี้เสียงบ่แหลมบ่ครับเป็นสามัญ เอาไหมครับแถว วรรคที่สี่ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เอาไหมครับแถวที่หนึ่ง มีมีซอนมีเลมีซอนซอน แถวที่สอง แถวที่สอง มีมีซอนมีเลมีซอนละซอน ครับ เอาแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองต่อกันครับ วรรคที่สี่ครับ มีมีซอนมีเลมีซอนละซอน ครับเอาหนึ่งกับสองต่อกันที่เป็น มีมีซอนมีเลมีซอนละซอน เอาไหมนะครับหนึ่งกับสองครับ ครับ มาที่นี่แถวที่สามครับแถวที่สามก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นแถวที่สี่วรรคที่สี่ครับ ลาลาลาตัวนี้ครับ ที่ลาซอนมีเลโด ลาลา ที่ลาซอนมีเลโด ครับ มี สี่วรรคนะครับวรรคที่สี่นี่สิยาวกว่าหมู่จักหน่อย เฮามาทบทวนวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่เนาะครับ ครับ จบครับ บ่ได้จบแล้ว เฮาสิไปขึ้นไล่แห่ เอาง่ายๆว่าเฮาบาดเฮาสิออกเฮาไปขึ้นไล่แห่ก็เอา แล้วก็ขึ้นเป็นเพลงลูกทุ่งฮึสิเป็นหมอลำเพลินก็ได้วันเนาะครับ เฮา ฝึกครับเอาให้ได้นะครับเพลงสาวแหล่บ้านนานี่ ฝึกเอาให้ได้บ่ได้อย่ายอมครับ ให้เฮาเปิดเข้าไปฟังใน YouTube พิมพ์เข้าไปว่าสาวแหล่บ้านนาฟังเลยครับฟังจนขึ้นใจฟังบ่โดนเฮาก็ ติดหูแล้วครับเป็น มันไปง่ายหากแต่ว่ามันสำคัญว่าบาดเฮาสิมาเล่นตัวโน้ตตัวนี้ล่ะ ครับลองไปจักรอบนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ ธรรมดา ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลงไปนะครับ เป็นคอร์ด เป็นเคียงสาย เป็น บ่แม่น A minor วัน ส่วนมากนะครับเพลงที่เพิ่นเล่นอยู่ใน YouTube เป็นเพลงมากก็บ่แม่น A minor แต่ว่าผมก็หยิบยกเอา A minor ขึ้นมานะครับมันสะดวก ต่อการฝึกนะครับเพราะว่าเฮาเคยฝึก A minor เฮาตัวนี้คล่องแล้วเฮาก็จังค่อยไปฝึกเพลงแบบอื่นก็ได้ครับ ขั้นแรกก็ขอเฮาให้เฮาเก่ง A minor มีลามีเล่นไปนะครับในสำนี การเล่นใส่บักไอ้ ดนตรีตบกลองตีขวดเกาะเคาะแกลลอนเคาะขวดเคาะแก้วแห่ได้คือกันครับเอาอีกจักรอบเนาะครับ กับประมาณนี้นะครับ เอาให้ได้เด้อครับ เปิดเข้าไปฟังดูๆเฮาฟังสู่ฟังดูบ่ได้ครับ เฮาจดตัวโน้ตนะครับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วก็จดดูๆครับ แล้วก็ท่องน้อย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  แต๋วแต๋ว มันสิม่วนอันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็โดโดธรรมดาก็ได้นะครับ มานี่ครับ กดนิ้วชี้กดเละเล่ไปเล่ก็ได้ครับ นั่น ครับประมาณนี้นะครับต้องคอยฝึกเอาครับ สำหรับวิดีโอของผมอยู่ใน YouTube นี่ อันเราอยากฝึกหลายกว่าเพลงนี้ก็ได้คือกันพิมพ์เข้าไปใน YouTube สุทัศน์ ศรีวัฒนา มันจะขึ้นวิดีโอให้เราเอานิ้วปัดหน้าจอจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงมันสิมีอยู่ประมาณ300กว่าวิดีโอให้เราเลือกฝึกเอามักไล่ใด เพลงใด มีตัวโน้ตให้ฝึกครับ ผู้ดีดบ่ทันได้เป็นดีดพิณบ่ทันได้เป็นก็ฝึกในหันได้ครับ เป็นหลายคนแล้วครับ คันบ่นั่นก็เข้าไปใน YouTube กับพิมพ์ว่าผู้ดีดบ่ทันเป็นนะครับก็ว่าอยากดีดพิณเป็นหนึ่งครับ เป็นหลายคนครับลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าถูกใจครับกับของหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายบ่หลายกันหน่อยนะครับครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเจอกันคลิปหน้าครับผมโชคดีครับ